Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุลมด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีตุล และชาวราศีกุมประจำปักแรกนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ว่าความรักความสัมพันธ์เรื่องราวระหว่างรักครั้งเก่านะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเรื่องราวรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามานี้มาแอบส่องดูนิดนึงแล้วกันเนาะว่าชาวธาตุลมนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ยังคงเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงนะคะ อยากให้ชาวธาตุลมทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ เริ่มต้นนะคะ มาส่องความรักครั้งเก่าก่อนเลยดีกว่าเนาะ สำหรับคนที่ยังมีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงนะคะ หรืออาจจะจบกันลงไปแล้วก็ตามก็สามารถรับชมรับฟังเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ เราจะได้นำมาปรับความรู้สึกตัวเองนะคะ หรือว่าเยียวยาความรู้สึกตัวเองไปในทิศทางที่ถูกเนาะ เก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ชาวธาตุลมต้องบอกก่อนเลยนะคะ เรื่องราวระหว่างรักครั้งเก่าของคุณเนี่ย หลายๆท่านนะคะ คุณพยายามที่จะปิดกั้นตัวเองแล้วเนาะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ กับเรื่องราวรักครั้งเก่า อยู่ในช่วงเวลาของการพยายามปรับความเข้าใจกับตัวเอง พยายามทบทวนตัวเองนะคะ หรือว่าหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่เรื่องราวรักครั้งเก่า ตอนนี้เนี่ยรักครั้งเก่าความรู้สึกความนึกคิดของคุณเนี่ย คุณพยายามที่จะปิดหูปิดตาเนาะ หรือว่าพยายามที่จะตัดออกจากชีวิต แต่บางทีเนี่ยสถานการณ์รักครั้งเก่าของคุณนั้น มันอาจจะยังไม่ได้จบลงแบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะยังมีปัญหา มีเรื่องราวหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันยังผูกมัดผูกมัดกันอยู่นะคะ ใครที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ผ่านความสัมพันธ์ที่มันมีในเรื่องของหนี้สินเข้ามาเป็นตัวแปรที่ทำให้เราสองคนต้องผูกมัดกันเนี่ย อาจจะยังทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังไม่สามารถที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวคุณเองเนี่ย คุณเริ่มรู้สึกปิดกั้นตัวเองแล้วนะคะ คุณคิดว่าการกลับไปเนี่ยมันก็ทำให้เราอึดอัดใจ แล้วก็ยังจะมีในเรื่องของการกลับไปในอดีต มันอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยต้องเจอกับเรื่องราวเดิมๆ ปัญหาเดิมๆนะคะ ณ วันนี้เนี่ยปัญหารักครั้งเก่าก็ยังเป็นปัญหาที่กดดันคุณอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าเราอาจจะพยายามหาอย่างอื่นทำ หรือว่าพยายามทำอย่างอื่นเพื่อให้ไม่ต้องไปโฟกัสกับสิ่งที่มันผิดหวังมา หรือว่าสิ่งที่มันไม่สามารถไปต่อได้ คือต้องบอกเลยนะคะว่าชาวธาตุลมณเวลานี้เนี่ยตัวคุณเองยังเจ็บอยู่นะ ยังเสียใจอยู่ แต่ว่าตัวคุณเนี่ยก็พยายามที่จะหาหนทางอื่นแหละ เราก็พร้อมที่จะ move on ถึงแม้ว่าจะเสียใจ ถึงแม้ว่าจะเจ็บนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ยอมที่จะจมปักอยู่กับที่นะ ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆท่านนะคะ ด้วยความที่ห้าเหรียญมันบ่งบอกว่า ความรักในอดีตที่ผ่านมาของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นความรักที่ขาดขาดหายหายเป็นความรักที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณเอาซะเลยนะคะหรือมันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณพยายามเป็นฝ่ายตื้อฝ่ายตามเป็นฝ่ายเหนื่อยฝ่ายท้ออยู่เพียงคนเดียวจนบางทีเนี่ยเรารู้สึกหนักนะคะรู้สึกว่าความรักมันไม่ปลอดภัยความรักมันไม่มั่นคงรักกันไปเหมือนไม่มีกันมันก็เป็นการขาดแคลนในเรื่องของความรักซึ่งมันก็ไม่คุ้มกับการที่เราจะต้องพยายามทำอะไรไปมากกว่านี้นะคะเห็นได้ชัดเลยว่าชาวธาตุลมทุกๆท่านเนี่ยคุณน่าจะเหนื่อยกับความรักในครั้งนี้มาค่อนข้างมากพอสมควร อัศวินดาบอาจจะเป็นการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เราเองก็ไม่ได้คาดคิดว่าเราจะหลุดออกมาจากจุดจุดนั้น หลายๆท่านอาจจะพยายามปรับตัว พยายามปรับความเข้าใจนะคะ หรือว่าตามใจคนรัก ตามใจในที่นี้ก็คือตามใจในสิ่งที่เขาเป็น ปรับตัวเพื่อเขา พยายามปรับสมดุลต่างๆ ยอมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อคนรักของคุณจนมันถึงจุดเหนื่อย จุดเหนื่อยวันที่คุณออกมาเนี่ย มันอาจจะเป็นการออกมาที่มันเป็นเรื่องหงุดหงิดใจ มันยังมีเรื่องวุ่นวายใจกับปัญหารักครั้งเก่า เราอาจจะหัวร้อนใส่กันมานะคะ พูดคุยไม่เข้าหูใส่กัน ทะเลาะกันมา พอคุณได้หลุดออกมาอยู่ตรงจุดนี้ คุณรู้สึกสบายใจ มันก็ยังมีบ้างนะ กับความวุ่นวาย กับความคิดถึงนึกถึง แต่ไฮเชื่อว่าชาวธาตุลมทุกๆท่านเนี่ย คุณสามารถรับมือได้นะคะ คุณสามารถประคองความรู้สึกตัวคุณเองได้ แล้วก็ไม่ได้ไปโฟกัสกับรักครั้งเก่าขนาดนั้น ใครที่จะเข้ามาจะถูกใจจะไม่ถูกใจ คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจในการเรียนรู้นะคะ ลองผิดลองถูกนะ ใครที่ยังไม่ถูกใจ ใครที่ยังไม่ใช่ คุณก็อาจจะยังไม่ได้อยากไปให้ความหวังเขา แต่คุณก็จะพยายามบอกกับคนใหม่ตรงๆเลยนะว่า เออ เราอาจจะเป็นแค่เรียนรู้กันไปก่อน อารมณ์ประมาณนี้นะคะ สถานการณ์เรื่องราวรักครั้งเก่าคุณเนี่ยแอบมองนิดนึงนะว่ามันจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จบสิ้น นะคะ รักครั้งเก่าของคุณยังจะมีโอกาสในการกลับมาง้อนะ กลับมาขอคืนดีนะคะ กลับมาเพื่อที่อยากจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ตัวเขาเองก็ยังวุ่นวายกับปัญหาคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ยังวุ่นวายกับชาวธาตุลมอยู่ ยังวุ่นวายกับปัญหารักครั้งเก่า ยังรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะ move on ออกจากเราได้นะคะ ความรู้สึกมันยังเป็นที่ตั้งอยู่ในใจเขาอยู่ เขายังคิดถึงนึกถึงและคาดหวังรอคอยที่ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าใจเขาเนี่ยมันจะตายไปบ้างแล้วเป็นบางส่วน อาจจะเป็นเพราะเขาเองก็รู้สึกผิดก็ได้ว่าสิ่งที่ทำไปไม่ว่าจะใครก็ตามที่ผิดหรือถูกนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เออโอเคแหละ เขาเองก็ยังคิดถึงยังขาดเราไม่ได้นะคะ ยังอยากที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ หรืออาจจะถึงขั้นพยายามที่จะ ต้องการปรับความเข้าใจนะคะ ใครที่บล็อกกันไปแล้ว ตัดขาดกันไปแล้วเนี่ย ยังแอบเห็นว่าเขาพยายามที่จะให้คุณได้รับข่าวข่าวนะคะ ได้แสดงความเคลื่อนไหวหรือเรียกร้องความสนใจอาจจะมาจากทางโลกออนไลน์ สมัคร account ใหม่หรือหาช่องทางในการปรับความเข้าใจกับคุณ พยายามที่จะมาเจรจา พยายามที่อยากจะเริ่มต้นกับใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือว่ายังต้องการที่จะให้เรามั่นใจในตัวเขา ขอโอกาสมาให้ความหวังเราอีกครั้งหนึ่ง ใจคนรักเก่าของคุณยังวุ่นวายอยู่กับคุณหนักมากๆเลยนะ เขายังรอคอย เขายังไม่สามารถที่จะ move on ได้ และเขายังรอโอกาสที่อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจ ถ้าคุณใจเย็นลง ถ้าคุณนิ่งนิ่งลงแล้วเนี่ย คนรักเก่านะคะ หกดาบมันบ่งบอกว่าเขาอาจจะยังไม่ได้รีบกลับเข้ามาปรับความเข้าใจจนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจนะ แต่เขาก็จะรอคอยเวลาในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมแหละ ช่วงเวลาที่ คุณไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ลำบากใจแล้ว ใจเย็นลงแล้ว สบายใจแล้วเนี่ย เขาก็จะกลับมาเนี่ยฮะ กลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาขอโอกาส ถ้าเกิดว่ามันยังสามารถไปต่อกันได้ เขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ทำให้คุณสบายใจนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ย มันยังมีความหวัง มันไม่ได้เป็นแค่ความสัมพันธ์ที่จะต้องจบสิ้นกันไปแบบไม่มีเหตุผลนะคะ คนรักเก่าของคุณเนี่ย เขาก็ยังรอคอยคุณอยู่เนาะ ชาวธาตุลมทุกๆท่าน เดี๋ยวไปต่อกันที่เรื่องราวรักครั้งใหม่นะคะ ส่องรักครั้งใหม่กันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงปักแรกนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ สิงหาคม ชาวราศีเมถุน ชาวราศีตุล และชาวราศีกุมนะคะ ลัคนาราศีก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน ต้องบอกเลยนะคะว่า ณ ตอนนี้เนี่ยตัวคุณเองนะคะ ก็ยังมีความเครียดเครียดอยู่นะ ยังมีความกังวลกับการที่จะเปิดใจให้กับรักครั้งใหม่อยู่เหมือนกัน ใจเราเองเราก็ยังไม่ได้นิ่งพอที่จะเปิดใจให้กับใครในช่วงนี้นะคะ หรือว่ายังมีบางความรู้สึกก็ยังนึกถึงคิดถึงรักครั้งเก่าอยู่บ้าง หรืออุปสรรคในเรื่องราวรักครั้งเก่ามันก็ยังเข้ามาเป็นประเด็น เข้ามาทำให้คุณยังวุ่นวายใจนะคะ ยังไม่อยากที่จะโฟกัส หรือว่ารับผิดชอบความรู้สึกใคร ใจช่วงนี้เนี่ยมันยังมีอารมณ์ที่แปรปรวน ตัวคุณเองก็ยังพยายามประคับประคองความรู้สึกนะคะ แต่ยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับใครแบบจริงๆจังๆเนาะ เก้าดาบยังบ่งบอกว่าคุณเองยังมีความวิตกกังวล ยังมีความเครียดนะคะ กับการเปิดใจให้กับรักครั้งใหม่ บางทีก็กลัว กลัวว่าถ้าเปิดใจไปแล้วเนี่ย เราจะเจอกับรักครั้งเก่าที่กลับมาวุ่นวายอีกไหม หรือถ้าเปิดใจไปแล้วเนี่ย ปัญหาภายภาคหน้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ย เราจะต้องตกไปเจอกับสถานการณ์แบบเดิมอีกหรือเปล่า รักครั้งใหม่จะพยายามทำอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกสบายใจไหม คือตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าชาวธาตุลมเนี่ยมันมีความระแวง มันมีความเครียดความกังวลนะคะ หลายๆท่านเนี่ยก็ฝันร้ายนะ นอนไม่ค่อยหลับบ้างแหละ ฝันถึงรักครั้งเก่าบ้างนะคะ หรือว่ามีความกลัว กลัวกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดใจไปแล้วเนี่ย ความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเป็นคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วล่ะ มันจะไปในทิศทางไหน ณ ตอนนี้เนี่ยหลายๆสถานการณ์ ตัวคุณเองก็กลัวว่าเออจะโดนหลอกให้หลงรักไหม หรือว่าใครจะมาฝากความหวัง หรือเราจะไปฝากความหวังไว้ที่ใครแล้วจะสามารถไว้ใจได้หรือเปล่า ตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ย ด้วยความเป็นราชินีไม้เท้านะคะ แล้วก็ตัวแปดเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากที่จะไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของความรักเท่าไหร่ ใครที่จะเข้ามาเราก็ไม่ได้ปิดกั้น เราก็พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการพูดคุย แต่ตอนนี้เนี่ยคุณยังมีไฟเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน อาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ชาวธาตุลม ในเวลาที่เราทำงาน หรือว่าเวลาที่เรารับผิดชอบอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวหรือปัญหาภาระใดๆของคุณก็ตามเนี่ย ตอนที่เรามีคนรักหรือขณะที่เรามีคนรักเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่นะคะ บางทีต้องมาแคร์ความรู้สึกคนรัก จนบางทีเนาะมี โอ ที มีงานเสริมงานประจำเราก็ไม่ได้คว้าโอกาสตรงนั้นไว้ พอช่วงนี้เราโสดนะคะ หรือว่าเรายังไม่ได้มีความรักครั้งใหม่ที่มันจริงจังเนี่ย คุณก็เลยไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับหน้าที่การงาน มีไฟนะคะ มีพลังในการทำงาน มีแรงผลักดันตัวเองมากขึ้น อยากรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง อยากทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมากขึ้นแล้วแหละ ในช่วงนี้เนาะ ส่วนคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย ไฮก็ยังแอบมองว่าน่าจะเป็นคนที่เคยผ่านความผิดหวังมาแล้วนะ หรือว่าเขาคนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่เคยปฏิเสธมาแล้ว อืม คุณเคยปฏิเสธมาแล้วนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นรักครั้งเก่าของคุณนั่นแหละ ที่วนเวียนกลับมานะคะ กลับมาขอโอกาส กลับมาขอคืนดี หรือรวมไปถึงคนที่เขาเคยแอบรักแอบชอบคุณ แต่ว่าความสัมพันธ์นั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ในฐานะความรักนะคะ คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ หรือว่าคนที่เกิดในชาวธาตุ เอ่อ ธาตุไฟเนาะ ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน หรือว่าชาวธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ หรือชาวราศีธนูก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ค่อนข้างที่จะสูง คือต้องบอกเลยนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันน่าจะได้เจอกันแบบในระยะทางไกลนะคะ อาจจะได้คุยกันติดต่อกันผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ไปทำงานอยู่ที่ทางไกล ทำงานคนละที่คนละทางกับคุณนะคะ เรามีโอกาสในการกลับมาพูดคุย กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มีในเรื่องของระยะทางเกิดขึ้นนะคะ น่าจะได้พูดคุยกับคนทางไกลนะ ชาวธาตุลมนะคะ แต่ว่าสถานการณ์มันก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ยังต้องดูๆกันไปก่อนนะคะ อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่หลงรักคุณอยู่ฝ่ายเดียว หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่รู้สึกไปเองอยู่ฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันยังอีกไกลนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความสบายใจ แต่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้เนี่ย ความรักครั้งใหม่ของคุณนั้นก็ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ ต้องบอกเลยว่าจะมีคนเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกดี มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจ แต่ก็จะมีเงื่อนไข เงื่อนไขในที่นี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทาง หรือตัวคุณเองก็ได้ที่เรายังมีปัญหาที่ยังต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องราวรักครั้งเก่า หรือปัญหาชีวิตของตัวคุณเอง หน้าที่การงานในตอนนี้ที่มันกำลังรุ่งเลยทีเดียวนะคะ ที่มันกำลังเป็นช่วงกอบโกยนะ มันก็เลยเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยอยากจะรับผิดชอบแล้วก็จัดการชีวิตตัวเราเองในส่วนนี้ก่อน เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเอาใจช่วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไงนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เนาะ ไลน์ Facebook Instagram นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวนั้นจะเจาะจงนะคะ แล้วก็แม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม สวัสดีค่ะ